จะมาแนะนำเซต 13,900 นะครับ ที่มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมเปิดร้านนะครับ เซตนี้นะครับจะเป็นเซตที่ประหยัดครับและมีอุปกรณ์ที่จำเป็นจริงๆนะฮะ จะประกอบไปด้วยนะครับ เครื่องปริ้นใบเสร็จครับสำหรับออกใบเสร็จให้ลูกค้าครับ เป็นขนาด 2 นิ้วนะครับแล้วก็จะมีเครื่องชั่งดิจิตอลขนาด 30 กิโล สามารถมองเห็นได้ 2 ด้านนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีเครื่องปริ้นใบปะหน้าครับ สำหรับออกใบปะหน้านะครับเป็น Xprinter 420 ครับ เรามีกระดาษแถมให้ด้วยนะครับ เครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับ พร้อมขาตั้งครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ประหยัดพร้อมเปิดร้านลงทุนน้อยที่สุดครับ ในหน้าร้านก็จะมีป้ายหน้าร้านให้1ผืนนะครับ เราก็จะมีแผ่นธงให้นะครับ แผ่นธงญี่ปุ่นให้1ผืนนะครับ ต่อไปหน้าร้านนะครับ ก็สามารถแจ้งเปลี่ยนชื่อ ให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ